ตอนนี้พวกเราเมื่อคราวที่แล้วล่าสุดเนี่ยพวกเราเนี่ยได้ไปจัดการกับน้องโลลี่กินเนื้อเรียบร้อยนะจ๊ะพร้อมกับเราได้พรรคพวกใหม่โซอาราวีโซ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  sorry for party rocking ทำไมมีบราให้กูเก็บด้วยโอ้มีบราโลลี่ให้กูเก็บด้วยเยี่ยมไปเลย สุดยอดซิบาราชีมาก แล้วทำอะไรได้วะบรามาฮะบวก defense เอยบวก HP 10สาวน้อยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยช่วยฉันหน่อยได้ไหมได้ข่าวว่ามึงโดนฆ่าไปแล้วไม่ใช่เหรอบอริสเจชุดน้ำเงินนั้นฆ่าไปไม่ใช่เหรอฮะ ทำไมถึง respawn ได้มึงมีเวท resurrection เหรอ ไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไอ้นี่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้คุยกันนะสาวน้อยฉันคิดว่าพวกเรากอบบินเนี่ยก็ดูหน้าตาเหมือนกันกับสำหรับสายตาของมนุษย์เนี่ยแหละนะ จริงเหรอฮะ จะจริงหรือไม่ก็ตามฉันเนี่ยจำเป็นที่ต้องลงไปแล้วนะแต่ว่าไอ้เจ้าตัวลิฟต์ตัวนี้มันทำงานยังไงแขนของกอบบินเนี่ยก็ไม่สามารถใช้มันได้แล้วนะอ่ะอ๋อเดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ โอ้มากาเซเต สวิตเจอร์ โอ้ยมันมาแล้วขอบคุณมากนะมาดัม แล้วไงต่อ จะไปไหนอะลูก เฮ้ย ไม่นะเอาอีกแล้ว ปัญหาของก๊อบบินเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆพอเราเห็นตัวหนึ่งแล้วมันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งเสมอแล้วนะ ไอ้ก๊อบบินตัวนั้นคุณเนี่ยเคยเห็นเขามาก่อนหรือเปล่าครับ บางทีนะ แต่ว่าก๊อบบินเนี่ยมันก็ดูหน้าตาเหมือนกันนี่นะ อ๋อและอย่างหนึ่งเธอเนี่ยได้จัดการหนึ่งในผู้ติดตามของ Dark Lady อีกคนหนึ่งแล้วใช่ไหมล่ะ เธอเนี่ยจำอดีตอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ยไม่ค่ะหนูคิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก ก็แสดงว่าเธอเนี่ยจำเป็นที่ต้องไปจัดการพวกนั้นเพิ่มเนาะบางทีถ้าสมมติว่าอีกคนนึงแล้วก็เธอเนี่ยอาจจะจำได้จริงๆก็ได้อย่างนั้นเนี่ย อ๋อแล้วก่อนที่จะลืมนะเธอเนี่ยเอาพวก rune spell ที่เธอเนี่ยหาได้เนี่ย มานะ มาให้ฉันเหรอทำไม rune spell เหรอ แล้วเขาอยากจะให้เราเอา rune spell อะไรเนี่ย ใช่แล้วล่ะถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยสามารถเก็บ rune type ทุกรูปแบบแล้วก็ฉันเนี่ยก็จะสามารถสร้างเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมได้ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรออยู่ในสถานที่ที่พวกเราเนี่ยเจอกันครั้งที่แล้ว ฮ่อ แล้วมันก็ดอกกุญแจทุกรอบด้วยนะไม่มีทางไหนไปยกเว้นลง down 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 we go มีจุด checkpoint ด้วย บรรยากาศแปลกๆรู้สึกไม่ชอบมาพากล กด save <laughs> ถ้าสมมุติไม่ชอบมาพากลเราก็ต้องกด save ใช่ไหม นี่แหละเป็น concept ปกติของ คนเล่นเอ๊ะ cutscene แล้ว นั่นใครเจ้าเป็นใครมาจากไหนดูจากเงาแล้วน่าจะ waifu อยู่แล้วเขาใส่ชุดนักเรียนด้วยเป็นคล้ายๆกับเขาคือคล้ายๆกับคาถาอะไรบางอย่างที่โดนเซ็นเซอร์นี่มันอะไรวะเนี่ยเจ้าเนี่ยมาทำอะไรอยู่ที่นี่ สวัสดีค่ะ ฉันเนี่ยจะถามเธออีกครั้งหนึ่งเธอเนี่ยต้องการอะไรกับที่นี่ชนชั้นธรรมดาเอ๋ย หนูกำลังตามหาผู้ติดตามของ Dark Lady ค่ะ ที่นี่เนี่ยมันไม่มีผู้ติดตามหรอกนะระวังไว้นะที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่คนชั้นธรรมดาเนี่ยจะเดินซีซัวซีซัวโดยที่ไม่ระมัดระวัง คน ธรรมดาเหรอคะ ธรรมดาอย่างเธอยังไงหรอ แล้ว คุณเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเหรอคะ สายตาของเธอเนี่ยมันไม่รู้มันไร้ความเดียงสากับสถานการณ์ตอนนี้ในณขณะนี้เลยคนชั้นธรรมดาฉันเนี่ยจะเป็นคนชั้นธรรมดาได้อย่างไรกัน เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยกำลังส่องประกายเหรอ โง่เขลาจริงๆ ไอ้สภาพภาพโพสของเธอเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยมาจากอีกมิติหนึ่งยังไงล่ะ เราคนชั้นธรรมดาเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยเหรอว่าร่างตัวปลอมภาพมายากับตัวจริงเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนเนี่ยฮะ หนูไม่เข้าใจเลยค่ะแล้วแสดงว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม ก็ประมาณนั้นน่ะแหละมันไม่มีทางที่คุณเนี่ยจะหยุดฉันผ่านจากตรงนี้ไปได้ใช่ไหม อ้าว แจ๋ว ฉันเนี่ยจะไม่ให้อภัยเธอเป็นอันขาดถ้าสมมติว่าเราเนี่ยผ่านหน้ากันอีกครั้งแล้วก็ เธอเนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นความโชคร้ายเนี่ยจะตกอยู่กับเธอ ไปซะแล้วบ๊ายบาย เอ้า เอ้ยทำไมเมื่อกี้ตีโดนนะเมื่อกี้คุณเห็นผมตีโดนป่ะ แต่ด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างมันตีไม่โดนทำไมเธอถึงไม่ออกไปจากที่นี่อีก อ๋อตกใจหมดเลยล่ะ ไปซะไอ้เจ้าสมุนถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยไม่หนีไปแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเป็นวันตายของเธอ ห่อ โอเค อันนี้คือ journal ของยูริเป็นบันทึกของ เด็กผู้หญิงเมื่อกี้ที่เรายังไม่เห็นหน้าฉันเนี่ยใช้ชีวิตมานานขนาดนี้โดยที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องโอปป้าเลยอย่างนั้นเหรอฉันเนี่ยเป็นผีมาครึ่งชีวิตของฉันอยู่แล้วเนี่ยโอปป้าคืออะไรวะโอปป้าคือแบบเกาหลีอะ <laughs> ไม่ใช่มั้ง โอปป้า นี่มันอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยแต่ผมชอบ <laughs> ผมชอบซอมบี้ตัวขวามากอะ มันเด็ดมากอะ <laughs> ตัวซ้ายก็ดูไม่เลวนะแต่ตัวขวาที่เด็ดกว่าหน้ามันฮาดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีโซระและมินจี้ โอปป้าคนไหนเนี่ยเป็นคนโปรดของเรา <laughs> reference ไอ้ดาราเกาหลีจริงๆด้วยตอนแรกผมก็นึกว่า เชี่ยอะไรวะโอปป้า <laughs> อ๋อใช่ไหมเป็นแม่ง reference ดาราเกาหลีจริงๆว่ะโอปป้าเหรอ หมายถึงอะไรเหรอคะ ไม่รู้จริงๆหรือ อ๋อไม่อยากจะเชื่อเลยจริง หนูความจำเสื่อมค่ะ แล้วเธอมีใครเนี่ยลืมพวกเขาไปได้อย่างไรกันใช่ใช่พวกเขาเนี่ยไม่ควรลืมเลือนเป็นอันขาด แล้วทั้งสองคนมาทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอคะ ไอ้เจ้ากระดูกนั่นเนี่ยมันขโมยดาคิมุระของพวกเราไปเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเลยหาวิธีการเอามันกลับคืนมาไอ้เจ้าศพบ้านั่นเองดาคิมุระคือไอ้หมอนข้างไวฟู <laughs> แบบนี้เป็นหมอนข้างโอปป้า <laughs> ไม่ดีไม่ดีพวกเราเดี๋ยวจะต้องเอามันกลับมา ดาคิมุระคืออะไรเหรอคะ เธอเนี่ยไม่รู้อะไรสักอย่างเลยสินะ และไอ้เจ้าตัวกระดูกนั่นมันก็หนีไปและพวกเราเนี่ยไม่สามารถตามมันไปได้ เป็นเพราะว่ากับดักเหรอ ก็พวกเราเนี่ยกระโดดไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยก็เลยไม่สามารถตามเขาไปได้นะ <laughs> อะไรวะ ขยกไอ้กระโดดเนี่ยกระโดดเป็นเหรอฮะ แล้วทั้งสองคนกระโดดไม่ได้เหรอฮะ อ๋อ จริงเหรอ ไม่กระโดดกระโดดไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ทำไม่ได้เหรออย่างเงี้ย เฮ้ทำมันได้ยังไงอ่ะ สุดยอดสุดยอดไปเลยฉันเนี่ยไม่เคยเห็นใครเนี่ยกระโดดได้ดีมากกว่าเธอนะได้โปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยจะเยี่ยมมากๆช่วยเราช่วยเรา ได้งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาดาคิมุระให้พวกเธอด้วยกัน แม่งเป็น side quest ที่แปลกประหลาดมากๆเลย นี่มันอะไรวะเนี่ยแม่งมีซอมบี้อวยโอปป้าเนี่ย ปิดแม่ง เฮ้ยทำอะไรอยู่นั่น เสียงดัง เอ้ยมี checkpoint ว่ะรอดแล้ว ouch ouch ตายแน่นอน โต ว้าไม่น่าลุกเลย เสียใจ <gasps> ไม่น่ากระโดดเลยพอเวลาแบบจังหวะไอตัวขวานไปปุ๊บพอเวลากระโดดปุ๊บแม่งไอนักธนูข้างบนแม่งยิงพอดีอีกหยุดดิ กูจะอยู่ตรงนี้ ขออยู่ตรงนี้ <laughs> อุตส่าห์พยายามบิ๊กเบนแล้วเนี่ย แย่สำเร็จแล้ว ได้ เหนื่อยแล้วเนี่ยฮะ โอ้ ระเบิดใส่ตัวเองไป <laughs> ฉันเนี่ยทนไม่ไหวแล้วการได้เห็นซอมบี้พวกนั้นเนี่ยมันดูถูก การได้เห็นไอ้ซอมบี้พวกนั้นมันเชิดชูไอ้ของโอปป้าของฉันเนี่ยมันเป็นของเรื่องที่รับไม่ได้ไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นที่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ยมันบังอาจมาทำให้โอปป้าฉันป่นปี้ <laughs> เยี่ยมมาก แต่เชี่ยนี่มันหมอนดากิมุระนี่หว่า เยี่ยม ได้แล้ว ไม่อยากกลับไปเลยอ่ะไม่อยากกลับไปทางนั้นอ่ะเอากูไปทางอื่นได้ไหมไม่เอาละยาดา แล้วทำไมกูมีดากิมุระ ดากิมุระนุ่มๆที่ลด movement speed กู25ไอ้สัตว์เอาชุดว่ายน้ำมา จะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเราก็ใช้สายฟ้าใส่น้ำเลยไหมหมั่นไส้ spark อ้าแล้วทำไมฉันถึงเดินไปโมงอย่างนั้นล่ะ ลืมโทษ <laughs> เมื่อกี้อุตส่าห์แบบล่อเองแล้วกูก็เข้าไปโดนเองเนี่ยมันอะไรวะเนี่ยแม่งทอมแอนเจอรี่ <laughs> ตายซะ archer เอ๋ย โดน Mirror Force ไป โดน Mirror Force อีก เอ๊ะ เอ้ยทำไมเธอถึงฟันไม่โดนเธอ Lightning Vortex Lightning Vortex กูใส่ชุดว่ายน้ำชนะทางเว้ยนี่แน่ นี่แน่ <laughs> พลังชุดว่ายน้ำไม่แข็งแกร่งว่ะ ทำให้ผมสามารถ นี่เรากลับมาหาเพลงโอปป้าของมันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอหวัดดีพวกเธอเอาดากิมุระมาฝาก ฉันเนี่ยเจอดากิมุระของพวกเธอแล้วล่ะ โอ้โล่งอกไปที่ถ้าเป็นอย่างนี้พวกเราเนี่ยคงไม่ไปสายสำหรับ meeting ของแฟนๆแล้วล่ะ ใช่ใช่พวกเราเนี่ยจะได้เห็นโอปป้าของพวกเราแล้ว โอ้ไปเถอะมินจี้ อ้าวเชี่ยแม่งโดนระเบิดเอ้า ตัวแตก literally <laughs> พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้ขอบคุณฉันด้วยซ้ำถ้าสมมติว่าฉันรู้ว่าถ้าสมมติว่าพวกเขาเนี่ยรู้ว่าฉันเนี่ยต้องไปเอามาลำบากมากแค่ไหนนะ Shut up โอ้ยปิดไอ้เพลงนี้ทีไอ้แม่ง มีที่ใส่บนผมของแม่ง <laughs> ทำให้ ราคาในช็อปลด 20% โอ้ Vampire Cave แล้วก็ เพิ่ม MP Vampire Cave นี่มันไม่ได้เปื้อนเลือดนะจ๊ะ จะบอกไว้ก่อนถึงแม้ว่ามันจะมีเป็นสีแดงฉานกันเถอะ เพิ่ม 1 HP พอเวลาโจมตีด้วยเวทมนต์ Spell Breach Damage บวก3เอ้ยก็ฟังดูไม่เร็วนี่เดี๋ยวเราจะเป็นสายเวทแบบเต็มตัวใช่ไหมโอ้โห ยอดเยี่ยม ถ้าแจ็คไปถูกทางมันจะมีโลลีกอบบินมาคุยตอนต้นด่าน อ๋อ เป็น section โลลิกอบบินโลลิด้วยฮะ โอ้แสดงว่ามันต้องเป็นทางที่ผมไม่เคยไปเว้ยอันนี้เรามั่นใจแล้วว่าแม่งเป็นทางที่เราไม่เคยไปกันแน่นอนเว้ย โอเคเรา หา ตรงไหนตรงหนึ่งของแบบที่เรายังไม่เคยไปกันดีกว่าแม่งมีของที่ผมขาดยังแบบขาดหายเยอะๆแหละจริงๆนะเยอะๆไดโย เอ๊ะ ไอตรงนี้เปิดประตูด้วย อ้อ นี่ไง <laughs> เฮ้ยนายใช่ไอหน้าตาที่ดูซื่อบื้อซื่อบื้อตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อน โลลิจริงๆด้วย <laughs> ไม่ธรรมดา twin tail ด้วยนะ สวัสดีจ้าอย่าแตะต้องหีบสมบัติของฉันฉันเป็นคนหามันเจอก่อน หมายความว่าไงเล่าฉันเนี่ยมาก่อนเธอซะอีกนะ จุจุจุก็ได้เชิญเอาไปก็ได้แต่ว่าอย่าคิดอย่าฝันว่าจะมาเอาสมบัติที่แท้จริงที่สุกซ่อนอยู่ที่นี่เป็นอันขาด เป็นโลลี่จะได้ตัวเล็กติดนึงตัวครึ่งเดียว ของโลลี่ผมอีกยอดกว่าจะเจอคุณลิลิต บอกเลยว่ามันเป็นเขตที่ผมไม่เคยไป <laughs> กว่าจะเจอเนาะ <laughs> ชุดว่ายน้ำเป็นสิ่งที่ นี่แน่ แล้วฉันจะใช้วินวอล์กไปทำไม 2-3 ที กว่าจะเจอเหนื่อยเหลือเกินครับ อันนี้คือ ถ้าเรากดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองเดี๋ยวขอไปเริ่มใหม่ <laughs> ฉันเข้าใจแล้ววาการิมัสตา มานี่มา ทีแบ็กก่อนนี่ มานี่มา มานี่มาเร็ว มาเร็วกูรู้ว่าเต่ามึงช้า เธอคนนั้นที่นั่งอยู่บนเต่าที่เป็นโลลี่ตัวเดียวกับที่มาแย่งสมบัติเราเปล่าเอ้ยอย่าไปแกล้งโลลี่เขาไปแล้วไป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  บอสนี้แนะนำให้ใช้โล่ในร่างแรก แต่ไม่บอกว่าตียังไง ร่างสองแนะนำให้ใช้รองเท้าบิน โอ้ ไอบรรยากาศด่านสวยเนาะ ชอบ aesthetic แบบเนี้ย เธอเนี่ยนะดื้อด้านจริงเลยต้องยอมรับเลยจริงๆสวัสดีจ้าเจอสมบัติบ้างหรือเปล่าเอ่ย ฮะเกือบแล้วล่ะแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้มันสักอันหนึ่งเลยนะจะบอกไว้ก่อน ถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้สมบัติแต่กูได้มึงอ๋อไม่ใช่ บอกเลยว่าบอสยิ่งใหญ่มากพร้อมติดเหลืองที่ใหญ่ยิ่งไอ้ติดเหลืองนี่คืออะไรวะไอ้ต้องไปดูเองวะไอ้ติดเหลืองเนี่ย มันต้องเป็นคำปริศนาแน่นอน 1,000,000% อ่ะ โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ย โว้ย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  Fire Fire มันชนะทาง Fire ผมเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นอะไรดี Magic Missile Magic Missile เป็น แล้วทำไมน้องโลลีกอบบินมันไปนอนเหือกอย่างนั้นแล้วเอ้ยกันไม่ได้ด้วย หน่อยเนี่ย ปลาโก่งปลาก้าง นี่แน่ กระโดด ฟัน อีกทีหนึ่งมันเป็น mimic เหรอใช่ไหม เอ้ยมี เอโต ฮ่อ ฮ่อ no no ต้องไปตีอบไฟสูงๆมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรองเท้าบินใช่ไหม เออ เคยเล่นโทโฮมาก่อนเว้ย เดี๋ยว เฮ้ยไม่มีเลเซอร์นะ what the fuck ว้าวว้าว ว้าว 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 เอ้ยอะไรอะไอ้เหี้ยกูเคยเล่นโทโฮมาก่อนแต่กูก็ไม่สามารถต่อต้านอะไรแบบนี้ได้ movement กูแม่งช้ากว่าโทโฮ10 เท่า เหนื่อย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 อกเหนื่อยใจกูไม่มีหิวแล้ว ไม่ ติดพิษ ไม่มีเวทฮิวอ่ะ <laughs> ชิมัตตะชิมัตตะ อ้าว โอเคเรามาลองฝึก โอเคอย่างนี้นี่เอง เบเลเซอร์ <laughs> ไม่เอาเลเซอร์ดิ อุส ครึ่งหลอดเดี๋ยวเมื่อกี้กระแทกตรงนั้นตายเหรอใช่แล้ว เอาหน้าไปกระแทก เอ้ย เอออันนี้ยอมตายดีกว่า อ๋อมันใช้เคียวโดไอถึงนี่หว่าไม่ต้องกระโดดแล้ว ถ้างี้แจ๋วเลยถ้างี้แจ๋วเลยรู้วิธีแล้ว เงิน ลืมใส่รองเท้า ลืมใส่รองเท้าลืมใส่รองเท้า เกมแม่งใจดีนะ เออแม่ง immune เลยอะ พลังซุปร้อนว่ะ เหลืออีกทีนึงใช่ไหม โอเค โอเค อย่างนี้นี่เอง
ผัวของฉัน ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ เธอเนี่ยฆ่าสัตว์ประหลาดที่อยู่ในสมบัตินั่นอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหมนั่น แน่นอนอยู่แล้วฉันเนี่ย ทำตามแผนเด๊ะๆและเธอเนี่ยก็ได้โผล่มาแล้วก็ขโมยของฉันไปเฉยเลยฉันเนี่ยสมควรที่จะได้ส่วนหนึ่งของสมบัติเหมือนกันนะ แต่มันไม่มีอะไรข้างในเลยนะ ฮะ ฉันเนี่ยได้ยินคำโกหกก็รู้แล้วไอ้อย่าคิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนซื่อบื้อนะ ดูสิไม่เห็นจะมีเลย บ้าเฮ้ยรู้หรือเปล่าฉันยอมแพ้แล้วเอาไอ้จอบของฉันไปด้วยเลยไปไม่ใช่จอบเขาเรียกว่าอะไรวะ pickaxe ไอ้ ที่ขุดแร่อะ